น้านารีสวัสดีค่ะ ใครเคยกินน้ำพริกใบมะกรูดบ้างคะ เมนูบ้านๆทำง่ายได้ประโยชน์ส่วนผสมน้อยไปดูวิธีทำค่ะ ส่วนผสมมีแค่นี้ค่ะ หลักๆก็คือใบมะกรูด เลือกใช้ใบที่ไม่แก่แล้วก็ไม่อ่อนเกินไปนะคะ ถ้าใบแก่จะมีสีเขียวเข้มจะแข็งไม่อร่อย ใบที่อ่อนเกินไปก็ใช้ไม่ได้จะมีรสขม ส่วนกะปิให้เอาไปย่างไฟหรือว่าจี่ในกระทะให้หอมค่ะ สำหรับพริกสดหอมกระเทียมให้นำไปคั่วให้นิ่ม จะช่วยลดกลิ่นฉุนลงแล้วก็ทำให้น้ำพริกหอมขึ้นด้วยค่ะ เตรียมส่วนผสมพร้อมแล้วก็นำไปใส่ครกตำได้เลยค่ะ ใส่พริกหอมกระเทียมคั่วลงไปตำก่อนนะคะ สูตรนี้เผ็ดน้อยใครที่ชอบเผ็ดจัดก็ใส่พริกขี้หนูเพิ่มลงไปได้เลย ตำพอแหลกก็ให้ใส่กะปิตามลงไปค่ะ กะปินี่อย่าเพิ่งใส่หมดนะคะ กะปิแต่ละเจ้าเนี่ยความเค็มไม่เท่ากันแน่นอน ต้องอาศัยการชิมก่อนนะคะ ถ้าไม่ถึงก็ค่อยเติมลงไป ตามด้วยปลาทูนึ่ง ตำเข้ากันดีแล้วก็ให้ใส่ใบมะกรูดซอยลงไป ใบมะกรูดนี่เรานำไปซอยบางๆนะคะ ใส่ใบมะกรูดลงไปแล้วเครื่องก็จะแน่นๆหน่อย เขาใช้ช้อนนะคะ ช่วยคลุกส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ตำให้ใบมะกรูดนิ่มแล้วก็จะมีกลิ่นหอมออกมาค่ะ ใบมะกรูดนี่มีประโยชน์กินแล้วช่วยแก้แน่นท้องแก้จุกเสียดได้นะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกใบมะกรูดทำง่ายๆ ตักข้าวสวยร้อนๆมารอได้เลย กินคู่กับผักสดๆนี่อร่อยมากๆ ลองทำดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ